สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องชีวิตในเยอรมัน Life in Germany Channel นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูต้นแอปเปิลค่ะ แล้วก็มาช่วยกันเก็บแอปเปิลนะคะ ต้นแอปเปิลต้นนี้อยู่ใกล้ๆบ้านเลยค่ะ ถ้าเดินมาจากบ้านก็ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ไม่ไกลมากค่ะ ต้นแอปเปิลต้นนี้ตั้งอยู่ระหว่างทางรถไฟนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเราจะเป็นตัวเป็นศูนย์รับเลี้ยงคนแก่นะคะ ศูนย์ดูแลคนแก่ค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทางรถไฟค่ะ อันนี้จะเป็นต้นแอปเปิลที่มีอายุเก่าแก่มากๆเลยนะคะ อายุน่าจะเกิน 20 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ลูกดกมากๆเลยค่ะ เรามาเก็บทานทุกปีเลย เพราะว่ารสชาติของเขาอร่อยมากเลยค่ะ มีรสหวานอมเปรี้ยวนะคะ ไม่หวานเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ไม่เปรี้ยวจี๊ดนะคะ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วเนื้อของเขาก็จะแน่นๆนะคะ ไม่ได้เป็นเนื้อทรายค่ะ เราไม่ชอบแอปเปิลที่เป็นเนื้อทรายเละๆนะคะ อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ ยิ่งเอาไปปั่นทำน้ำผลไม้จะอร่อยมากๆเลยค่ะ เราจะเก็บลูกที่ร่วงแล้วนะคะ เพราะว่าลูกที่อยู่บนต้นเขาเราจะปล่อยให้เขาสวยอยู่แบบนี้แหละค่ะ เราจะไม่เก็บนะคะ ต้นแอปเปิลต้นนี้คือเราสามารถเก็บทานได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีเจ้าของนะคะ เป็นทางรัฐเขาดูแลเอาไว้ค่ะ เขาไม่ได้ตัดทิ้ง แล้วเขาก็จะปล่อยให้มีลูก แล้วก็คือปล่อยให้สัตว์ได้กินบ้างนะคะ คือไม่ได้ตัดทิ้ง แล้วก็ทางรัฐเขาก็จะมาดูแลมาตัดหญ้าเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็จะมาเก็บเฉพาะลูกที่ร่วงเท่านั้นค่ะ เราจะไม่เก็บบนต้นนะคะวันที่เรามาเก็บเนี่ยนะคะเป็นหลังจากวันที่มีพายุเข้าประเทศเยอรมนีนะคะ ประเทศเยอรมนีมีพายุเข้า 2-3 วันติดต่อกันเลยค่ะ แล้วก็มีลมนะคะ ลมแรงมากค่ะ ทำให้มีต้นบางพื้นที่มีต้นไม้หักด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มีแอปเปิลร่วงเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เก็บแค่เฉพาะลูกที่ร่วงก็พอค่ะ แต่ว่าก็เลือกดูดีๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจะมีแมลงกัดกินเยอะอยู่นะคะ มีหนอนเจาะด้วย เราก็เลือกดูในตามพงหญ้านะคะ ถ้าลูกไหนมีแมลงเราก็ไม่เอาค่ะ มีตัวเลือกเยอะเลยค่ะ เก็บแค่ลูกที่ร่วงนี้ก็ได้หลายกิโลแล้วค่ะวันนี้ มาค่ะเพื่อนๆมาช่วยกันเก็บนะคะ ดูซิว่าจะได้เยอะไหม ลูกยังสวยอยู่เลยค่ะ เอาแค่ลูกที่ร่วงนี่ก็คือสวยมากๆแล้วค่ะ ไม่ต้องเก็บจากบนต้นเลย ปล่อยให้บนต้นเขาสวยๆอยู่แบบนั้นนะคะ ต้นนี้เขาจะเป็นพันธุ์ลูกเล็กนะคะ ลูกไม่ใหญ่มาก ลูกเล็ก หวาน อมเปรี้ยว แล้วก็เนื้อแน่น หอมด้วยค่ะ เรามาเก็บทานทุกปีเลยนะคะ ต้นอื่นคือเราไม่สามารถเก็บทานได้ทุกต้นนะคะ เพราะว่าบางต้นเขาจะมีเจ้าของนะ เอาต้นที่เราคิดว่าเราสามารถเก็บได้จริงๆนะคะ เราก็จะมาเก็บค่ะ จะไม่มีใครมาเก็บหรือว่ามาเด็ดเลยนะคะ มีเราเนี่ยแหละค่ะมาเก็บลูกที่ร่วง บางทีก็จะมีเด็กๆนะคะ เขาก็มาเก็บแล้วก็เอาไปโยนเล่นกันค่ะ เพราะว่าทางตรงนี้มันจะเป็นติดกับทางเดินเหมือนคนเดินออกกำลังกายค่ะ คนขี่จักรยานประมาณเนี้ย เขาก็จะมีเด็กมาเดินตอนเย็นมาออกกำลังกาย เขาก็จะมาหยิบเอาไปโยนเล่นโยนทิ้งกันนะคะ เราก็มาเก็บเอาไปทำน้ำผลไม้ เอาไปล้างดีๆก็มีประโยชน์แล้วค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่ามันจะมีแมลงมีสัตว์อะไรตอนกลางคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ต้นเนี้ยค่ะ มันไม่ได้ติดป่านะคะ คือจะไม่มีสัตว์ป่าตอนกลางคืนเลย ถ้ามีก็จะมีเป็นตัวเม่นนะคะ มีเม่น มีกระรอกประมาณนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ต้นลูกที่อยู่บนต้นนี้สวยๆทั้งนั้นเลย เป็นต้นที่ใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย ถ้าเราเก็บไปแล้วเราเจอมีแมลงทานหรือมีแมลงเจาะเราก็แค่ตัดทิ้งนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดดีๆค่ะ ก็กินได้แล้ว เก็บฟรีข้างทางก็ต้องมีแมลงกินบ้างนะคะ ถ้าไม่ชอบทานเปลือกก็ปอกเปลือกทิ้งแล้วก็ทานเนื้อในเอานะคะ นี่ค่ะ ก็ได้เยอะเลย 1 ตะกร้า น่าจะประมาณเกือบ3 กิโลค่ะ อันนี้เราเดินพามาเดินดูต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ วันนี้เราไม่ได้เก็บแบล็คเบอร์รี่นะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาอุปกรณ์ใส่แบล็คเบอร์รี่มาเดี๋ยวจะเละค่ะ ก็เอาไว้มาเก็บวันหลังนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ตัวสีดำเนี่ยนะคะ จะทานได้แล้วนะ ส่วนสีแดงเขาจะเปรี้ยวมากเลยค่ะ สีดำเขาจะเป็นเปรี้ยวอมหวานนะคะ เอาไปใส่โยเกิร์ตหรือทานสดๆก็อร่อยมากๆเลยค่ะ สีดำ เขาปลูกเขาอนุรักษ์เอาไว้ปลูกเอาไว้ให้เป็นรั้วหนามยาวเลยนะคะ สวยมากแล้วก็ขึ้นทุกช่อเลยค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ออกดอกออกผลทุกช่อเลยดกมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ลักษณะลูกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะเป็นพันธุ์เล็กๆนะคะ ลูกเล็กๆ เพราะว่าเป็นแบล็คเบอร์รี่ป่านะคะ ไม่ได้เป็นแบล็คเบอร์รี่ตามในสวนลูกใหญ่ๆนะคะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้จะมาเก็บอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวรอให้สักอีก1อาทิตย์ค่ะ เพราะว่ามีลูกแดงๆเยอะเลย ค่อยมาเก็บทีเดียวให้ได้เยอะๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นต้นแอปเปิลเมื่อกี้ที่เรามาเก็บนะคะ ร่วงพื้นเต็มเลยค่ะ สวยไหมคะ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนำมาให้ได้ชมกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ